สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ลงมานาป้าลุง
เก็บ หมักถั่ว
ทำไมกำลังเก็ดหมัดหมกถั่ว มาเบิ่งทำแม่ เห็ดทงหมักสลีป้าลุงหมักสลีเฮาก็เก็บป้าลุงเอ้ย ก็บ่แก่ปานใดก็มันบ่ทันได้แก่หลายป้าลุงเอ้ย อันนี้น่ะ ต้มตั้งแต่มื้อวานนี่เด้อป้าลุงแต่ว่า ตื่นเช้ามาเฮาก็มาอุ่นให้มันร้อนซะก่อนจั่งเอาไปขาย เพราะว่าถ้าถ้าเฮาต้มมื้อนี้เนี่ยมันก็สิบ่ทันป้าลุงเผื่อมันสุกก็สิสวยเติบ ก็ต้องต้มไว้แต่มื้อวานนี้แหละ ตื่นมาเฮาก็มาอุ่นเอาให้มันร้อน แล้วก็ไปขาย คันสิถ้าต้มมื้อนี้มันก็บ่ทัน ถั่วมันก็เริ่มขี้ลายเลย
รสซ้ำเลย
หมักแตงเฮาแห้งกระเต็กป้าลุง มันงองอจ้ะ มันแมง แมง
เก็บขายพอได้ซอยดองพี่น้องเอ้ย
มีแต่ดองกับดองบ่
เงินสิซอยดองก็บ่มี
มีแต่ดองกับดองป้าลุงเอ้ย โพดโพว่าดอง
สิใช้ขายแต่เขาก็สิเบิดแล้ว
เที่ยวขายแต่ข้าว
มีเขากินแล้วขายเขาอะไรกันเลย
ยังอีกหม้อหนึ่งป้าลุง อ้าแต่ใช้ยาย
สวัสดีพี่น้อง
โห ฮุบหอปีสัง
มาเก็บยา
เคียยา
แต่เขาต้องทำเนาะ
<laughs>
อย่าฝนตกหำ มึงบอกใจถูกบอกกายจ้ะ
ยัง
นั่งยกไปหาบอกคนซักยา
เด็กป้าลุง
ซักยาใช่เหรอ ซักยานี่นะมันหมดแล้วเนี่ย
อุ่นให้มันร้อนซะก่อนป้าลุงเอ้ย เตาเฮาก็แบบว่า ขุดเอาดินหั้นนะป้าลุง บ่ได้ยากเฮ็ดเตา ประมาณนี้ แต่พอ ขึ้นเมื่อ ไปบอกเขาเจ้าไปซักยาวัคซีนเข็มสามป้าลุงเอ้ย เฮาก็ก็ได้แต่สองเข็ม บ่กล้าไปซักย้านไข้ มักสลีเฮาก็หมากใหญ่หมากน้อยป้าลุงเอ้ย แต่ว่าหวานแซ่บแน่นอน เฮาก็เก็บป้าลุงเอ้ย ยังบ่ทันได้
เด้อมาเด้อใครอยากเด้อ
ยังบ่ทันได้แก่หลายป้าลุงเอ้ยก็เลยเก็บบ่ได้หลาย
ใครอยากหมดจ้อมกินน้ำเด้อ
กำลังใส่ถุงหมักสลีป้าลุง ใส่ สามหมากบ่แม่ สามหมากห้าพันกีบป้าลุง มันก็สิยังบ่แก่ปานใดก็ธรรมดาป้าลุง
อืมเนาะบ่ฮู้ บ่มีในก็มีเด้อนี่ป้าเจ้าอิหยังนี่บ่กิน
สามหมากห้าพันกีบป้าลุง
เอากิน
คันเป็นเงินบาทก็สิประมาณสิบกว่าบาทสิบห้าบาทประมาณนี้
ขนมซาบาทก็บ่ฮอดอยู่
แม่น ซาวบาทน่ะหกพัน สิบกว่าบาทสิบก็แม่นก็สิบห้าสิบหกบาทเลยเนาะ ห้าพันกีบห้าพันกีบ กะว่าประมาณสิบห้าสิบหกบาทพู้นแหละป้าลุงเอ้ย หมากน้อยหมากใหญ่สับกัน ใส่สามหมากถุงหนึ่งน่ะสามหมากสามหน่วย
มีหมากน้อย สองหมากบ่บ่มีในขัน
เอ้าก็งมเบิ่งแล้วเว้ย แต่ว่าก็บ่ใส่
พอมิดกำลังแก่ไม้ลงมาพู้นป้าลุง เสาเถียงนาเพิ่นก็ย่อไว้เรียบร้อยแล้วแต่มื้อวานนี้ มาลุ้นกันว่าสิได้จักถุงป้าลุง เก็บบ่ได้หลายป้าลุงเอ้ยหม้อหนึ่งกับ ครึ่งหม้อ ร้อนแล้วบ่จักตอนนั้น
เปิดแล้วกัน ต้นเปิด
<laughs> เสอะใส่กระซ้ำมาได้พอ เรียกกระซ้ำทางข้างกันนะ
เอามันไปหมดก็เออมาหมดอ่ะ
เอ้า หม้อที่สองพู้นป้าลุง หือ แก่โหลดไผจะมาคักแท้ มันก็แมงน้ำก็มีป้าลุงเอ้ย ดวงนอนกินมัน แต่ว่ากินกับบ่ฮอดในมันดอกป้าลุงกินแต่อยู่ในกาบมันนี่แหละ ก้านมัน ตัวนี้สิหมากใหญ่กว่า ตัวก่อน สังเกตเตา รุ่นใหม่ <laughs>
มิดมิดมิด
มิดง้อเขาสวน
แต่ใช้ได้ไง
โอ้ งัวควายก็เต็มอายะ ว่าแต่ไข่หัว คันบ่เผานี่มักสลีบ่ได้ยัง เบิดเลย
สบายดีพี่น้องเก็บดอกมืออื้อเป็นอาหารเช้า
อืม
ป้ากระลวกซุป
<laughs> จะจะเอาไปสุบป่ะ
ข้าวคั่วหัวหอม
เอาดอกจูบมันบ่มีบ่
นี่ปนกัน
อืมดอกมะอื้อ เอาไปสูบเสร็จถ้าว่าก็เคยเห็นแล้วดอกมะอื้อไปสูบ
ข้าวสูบแซ่บกูจะไปข้าวสูบกินลองเบิ่ง
อืม อย่างงัวปลาไก่ไปลงไอ้ไปเก็บดอกมะอื้อเพิ่นน่ะ
เก็บดอกมืออื้อไปสูบเป็นอาหารเช้า
<laughs> อุดรก็ลงมาสูบไปตลาดเขาบ่ได้ไป
ไข่
อุดรนะ
อีร้อยหนึ่งซักยาผัดไข่
ซักยาวัคซีนบ่หรือซักยาอิหยัง
กินยาไว้
ยาวัคซีนเนี่ย
อ๋อ เข็มสามบ่พอมื้อนี้นะ เข็มสองป้าเอามาครัว อ๋อ มาโคตรเดี๋ยวมาเอาไปกินแน่นี่ มักแต้งกันน่ะเนาะ ฮะ
ซักยาน่ะ ซักยาขอกระไปบ่
อ้าวใช้ จุบแล้วมันก็มีกำหนดมันเจ้าซักเข็มเสือหนึ่ง กำหนดเท่าใดเข็มสองกำหนดเท่าใดมันมีคือกัน
เบิ่งวันที่
เข็มสามมันก็ไม่คือกันมันหักมันหักจักสิ
ซักเข็มสาม
มันบ่จักกำหนดมันเขาเว้าเด้
หายไปเบิ่งบ่
ซักในห้องการแต่ว่า
อืม อืมมึงบ่จักว่ากำหนดมันเท่าใด
หรือว่าเบิ่งวันที่ในอัน
อืม
ใบซักวัคซีนนี่เด้อป้า เขาเขียนวันที่ใส่อยู่
วันที่เกิดได้จากวันที่เท่า
กำลังเก็บใส่กระตาป้าลุง มาลุ้นกันว่าสิได้หมากสาลีจักถุงบ่นี่
สิบเอ็ด สอง สาม
สิบสามถุงก็เต็มเลย
หมดก็เอาน้ำ สี่ ห้า สิบหก
จะหมาเรื่องโลสมบัติ
เจ็ด
ไม่ได้
แปด
จะหมาใหญ่
สิบแปด เก้าสาวก็ได้อยู่ประมาณสาวกว่าถุง พอดีเต็มกระตาพอดีสวด รูปแล้วได้ สิบเอ็ดถุงปะลุงเอ้ยยี่สิบเอ็ดถุง มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุง
อืมสบายดี
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรในเด้อปะลุง
ไปสบายดี สบายดีพี่น้อง